สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้ายอดมะพร้าวนะครับผมนะครับ ร้านสยามยอดมะพร้าวครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ร้านใหญ่มากครับผมนะครับสำหรับร้านสยามยอดมะพร้าวนะครับผมครับ ร้านเก่าแก่อยู่คู่กับตลาดไทยมาครับผมนะครับ มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับผม มาดูมาชมกันเลยครับผมนี่ครับผมยอดมะพร้าวสวยๆอ่อนๆแบบนี้นะครับผมนะครับนี่ครับผม หรือว่าจะเป็นแบบหั่นชิ้นเรียบร้อยก็มีนะครับผมพร้อมที่จะไปแกงนะครับผมพร้อมที่จะไปทำปรุงอาหารได้เลยครับผมนะครับนี่ครับผม ยอดมะพร้าวแบบนี้ถุงเท่าไหร่ลูกสาวยี่สิบห้าบาท แล้วแบบนี้ล่ะครับยี่สิบห้าเหมือนกันโอ้นี่ถูกมากนะครับผมถุงละยี่สิบห้าบาทนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการยอดมะพร้าวสดๆใหม่ๆนะครับผมนะครับส่งตรงจากสวนก็ขอเชิญได้ที่ร้านสยามยอดมะพร้าวนะครับผมตลาดไทยครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการนี่ยี่สิบห้าบาทนะครับผมเป็นแท่งแบบนี้ สุดยอดครับผมนะครับสุดยอดของอาหารนะครับผมนะครับ ตลาดค้ายอดมะพร้าวที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผม ร้านสยามยอดมะพร้าวนะครับผมจำหน่ายปลีกส่งนะครับผมมะพร้าวยอดมะพร้าวนะครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ หรือจะเป็นนี่ครับผมนะครับ น้ำตาลมะพร้าวแท้นะครับผมนะครับ เท่าไหร่ลูกสาวเนี่ยเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ห้าสิบห้าบาทครับผมว่าถูกมากครับผมนะครับนี่ครับผม น้ำตาลมะพร้าวแท้นะครับผมนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เท่าไหร่หนึ่งโลเหรอ โลละหกสิบห้าบาทครับผมนะครับ นี่ครับผมสวยสดงดงาม น่ารับประทานมากหรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับผม หั่นเต๋าแบบนี้ครับผมนะครับ หั่นเต๋า หั่นเต๋านี่โลละเท่าไหร่ลูกสาวนี่หั่นเต๋าห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะครับ กิโลกรัมละห้าสิบบาทเช่นกัน ครึ่งกิโลก็ยี่สิบห้าบาทสวยสดงดงามนะครับผมนะครับนี่ครับผม ก็จะมีทีมงานน้องๆนะครับผมของร้านสยามยอดมะพร้าวนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหั่นชิ้นนะครับ หั่นฝอยหั่นเต๋านะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับ ต้องการยอดมะพร้าวนะครับผมจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านสยามยอดมะพร้าวตลาดไทย ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมนะครับ ตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับ นี่ครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ผมอ่อนมากครับผมนะครับสุดยอดนะครับผมนะครับสุดยอดของความอร่อย คือยอดมะพร้าวครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับ ถุงละหนึ่งกิโลครับผมนะครับ อันนี้เท่าไหร่ลูก สามสิบบาทโอ้นี่ครับผม เท่าไหร่ลูกครึ่งโลเหรอ อ๋อครึ่งโลอันนี้สามสิบบาทนะครับผมนะครับ อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับผมนะครับอันนี้ก็ยี่สิบห้าบาท นี่ก็ยี่สิบห้าบาทเช่นกันครับผมนะครับสวยสดงดงาม เยอะแยะมากมายใหญ่มากครับผมนะครับ เป็นตลาดค้ายอดมะพร้าวที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย แกงอร่อยมากนะครับสำหรับยอดมะพร้าวนี่ แกงใส่กะทินะครับไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ได้หมดครับผมนะครับแล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวแท้ด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการยอดมะพร้าวอ่อนๆนะครับสดๆใหม่ๆ จากสวนนะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ ร้านสยามยอดมะพร้าวตลาดไทนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอไว้ได้เลย ยินดีต้อนรับและให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนี่ครับผมโดยน้องสาวคนสวยนะครับผมหลานสาวครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับนี่ ทางนั้นนี้ก็จะเป็นยอดเต็มนะครับผมนะครับยอดเต็ม ใหญ่แบบนี้นะครับผมนะครับ อย่างน้อยต้องมีถึงห้าหกกิโลนะครับผมยอดเต็มยอดใหญ่แบบนี้นี่ครับผมนะครับ เป็นตลาดค้ายอดมะพร้าวที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการยอดมะพร้าวสดๆใหม่ๆส่งตรงจากสวนก็ขอเชิญได้ที่ร้าน สยามยอดมะพร้าวนะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมตลาดไทยไม่เคยหลับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำ คอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ